บอสณวัฒน์ตอบชัดทำไมอิงฟ้างานเยอะกว่าอิสเบลล่า เรียกว่ายังคงถูกจับตามองอยู่ตลอดสำหรับเวทีมิสแกรนด์ค่ะหลังจากการประกวดจบลงทั้ง 10 สาวงามที่ได้รับตำแหน่งก็เดินทางมาที่ประเทศไทย หลายคนคงจะเห็นแล้วว่าวันที่ทั้ง 10 สาวงามมาถึงที่สนามบิน ก็ได้รับเสียงเชียร์และการต้อนรับที่อบอุ่นจากแฟนๆชาวไทย หลังจากนั้นนะคะก็จะเห็นทั้ง 10 สาวงามเนี่ยออกตามรายการต่างๆ แต่ก็มีหลายคนข้องใจอยู่นิดนึงค่ะ ว่าทำไมอันดับที่ 1 อย่างอิสเบลล่าถึงงานน้อยกว่ารอง1อย่างอิงฟ้าวราหะ ซึ่งขณะที่คุณณวัฒน์ไลฟ์สดอยู่นะคะ ก็มีแฟนคลับเข้ามาบอกว่าของานให้เบลล่าเยอะๆเท่าอิงฟ้าหน่อยค่ะ ซึ่งด้านคุณณวัฒน์นะคะก็ได้ชี้แจงประมาณว่างานขึ้นอยู่กับผู้ซื้อ เราขายให้หมด แต่ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าเขาจะเลือกใคร ซึ่งการจะซื้อพรีเซนเตอร์มันต้องอยู่ที่ความนิยมและมหาชนด้วย เพราะฉะนั้นจะโทษบริษัทไม่ได้ค่ะ เอาเป็นว่าไปฟังเต็มๆจากคุณณวัฒน์กันเลยดีกว่าค่ะ
ของานให้เบลล่าเยอะๆ เท่าอิงฟ้าหน่อยค่ะ เรื่องงานขึ้นอยู่กับผู้ซื้อนะ เราไม่ได้จะให้งานได้ เราขายให้หมด แต่ว่าขึ้นอยู่กับ ความชอบของลูกค้า เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาโทษกองนะ มันไม่ถูก เห็นบางคนชอบบอกว่าเอ๊ะทำไมให้รองหนึ่งดังกว่าไม่เราไม่ได้ให้เป็นคนดังกว่า เข้าใจนะ อยู่ที่มหาชนว่าเขาจะให้ใคร เราให้ตำแหน่งเบลล่าสูงกว่า แต่ว่าความนิยมหรือการซื้อพรีเซนเตอร์มันอยู่ที่ประชาชนแล้วก็เจ้าของแบรนด์ มันก็ต้องดูด้วยว่าสินค้าเขาจะเหมาะกับใคร อันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าแล้วไม่เกี่ยวกับผมนะ เพราะฉะนั้นอย่ามาว่ากัน แล้วก็อย่ามาว่ากองอะไรอย่างเงี้ยว่าไม่ได้ อันนี้พูดเรื่องจริง จะทำยังไงได้ บางทีการโพสต์ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าด้วย เพราะมันการโพสต์บางอย่างมันสัมพันธ์กับลูกค้า ว่าเขา request อะไรอยู่ นะครับ
อย่างที่คุณณวัฒน์บอกค่ะว่าทั้งหมดทั้งมวลขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าจะเลือกใคร หากใครอยากให้อิสเบลล่ามีงานเยอะๆก็ต้องช่วยกันสนับสนุนนะคะ